สมัยเด็กๆพ่อกับแม่จะบอกว่าคนนั่งรถไฟเยอะมาก แล้วเราอ่ะก็ทันในช่วงที่รถไฟคนเยอะมากๆถึงขนาดนั่งบนหลังคาเลยนะแบบตอนเทศกาลต้องมานั่งแบบนับตู้เลยว่าขบวนไหนยาวสุดแล้วก็ดูว่าขบวนไหนคนนั่งบนหลังคาเยอะสุด บ้านเราใช้รถไฟคุ้มนะมันใช้จนแบบเออดูโทรมอะ ส่วนหนึ่งมันก็เกิดจากจากการดูแลด้วยจากทั้งฝั่งตัวโอเปอเรเตอร์เองหรือแม้กระทั่งคนใช้เองก็เป็นมีส่วนนะที่ทำให้รถไฟโทรมได้ คนขับรถไฟกับนายสถานีรถไฟมันดูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมการที่เราเป็นคนขับรถไฟมัน มันไม่ได้เป็นเหมือนอาชีพบางอาชีพที่ เขานิยมเหรอมันดูไม่มีเกียรติเหรอมันดูไม่มีศักดิ์ศรีเหรอ ทำไมความฝันของเรามันดูไม่มีความหมายเลยล่ะ ช่วงเวลาแบบ ปิดเทอมพ่อก็จะแบบพานั่งรถไฟไปบ้านคุณยายที่อำเภอตะพานหินทุกครั้งที่เขาพาเรานั่งรถไฟ เราจะไม่เหมือนคนอื่นๆที่เขาแค่ นั่งเฉยๆแต่ในขณะที่เราอ่ะมองออกไปนอกหน้าต่าง เพื่อที่จะดูวิวหรือแม้กระทั่งรถไฟสวนมาเนี่ยอย่างเงี้ยเราได้ยินเสียงรถไฟใน background เด็กชายแฮมมีความสามารถพิเศษในการแยกเสียงหัวรถจักรรถไฟได้ สามารถแยกได้เลยว่ารถที่กำลังจะมาเนี้ยเป็นหัวรถจักรยี่ห้ออะไรผลิตจากประเทศอะไร ทำไมถึงต้องแยกเสียงหัวรถไฟอ๋อบ้านยายอยู่ใกล้ทางรถไฟแล้วพอเวลารถไฟมาเราชอบวิ่งไปดูหน้าบ้านบางทีมันมีรถบรรทุกวิ่งผ่านมาเราต้องจำให้ได้ว่าไอเนี่ยเสียงรถบรรทุกหรือเสียงรถไฟพอถ้ามันเป็นเสียงรถไฟเราจะได้วิ่งออกไปถ้าเป็นเสียงรถบรรทุกอ๋อไม่วิ่งเสียเวลา เราจะกลายเป็นเด็กช่างสังเกตเมื่ออยู่บนรถไฟ เราจะคอยสังเกตสีของรถไฟ เราจะจำได้ว่าถ้าหัวรถจักรเนี่ย จี อี นะสามหน้าต่างสีมันจะเป็นสีขาวส้ม ถ้าเป็นหัวรถจักรอัลสตอมเสียงมันจะเป็นแบบนี้นะรถจักรมันจะเป็นสีส้มถ้าเป็นฮิตาชิฮิตาชิเนี่ยจะจำแม่นมากและเป็นหัวรถจักรที่ชอบมาก เพราะเราเป็นคนชอบสีโทนเย็นแล้วฮิตาชิเป็นรถจักรเดียวที่เป็นสีน้ำเงิน แล้วมีคาดสีแดงอยู่ด้านหน้ารถแล้วเสียงเสียงหวูดของเขาอะเสียงหวีดของเขาอะ ไม่ใช่แบบนี้ <laughs> มันจะเป็นเสียงแหลมปี๊ดขึ้นไปเลยเป็นเสียงเหมือนรถจักรไอ้น้ำแต่ไอ้เสียงที่เราได้ยินเมื่อกี้คือเสียงหัวอัลสตอมของฝรั่งเศส เขาเป็นเหมือนกับเพื่อนเราคนหนึ่ง ที่พาเราไปตามสถานที่ต่างๆพาเราไปเจอกับประสบการณ์พาเราไปเจอกับความ enjoy กับกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยคือเรามีเพื่อนที่มีชีวิตแหละคือเพื่อนที่มีคนอ่ะแต่กับรถไฟคือเขาเป็นเพื่อนที่ไม่มีชีวิตแต่สำหรับเราแล้วอ่ะเขารู้สึกมีชีวิตอย่างประหลาด เวลาที่เรารู้สึกแบบไม่โอเค ไม่โอเคกับตัวเองเราก็จะเลือกที่จะนั่งรถไฟไปแล้วพอระหว่างที่นั่งรถไฟไปอ่ะมันเหมือนกับการบำบัดไปในตัวแบบ train therapy มั้งแบบนั้น เวลาเราไม่สบายใจเราก็เลือกที่จะอยู่กับรถไฟพอหลังจากที่เราลงจากรถไฟแล้วกลับไปบ้านความรู้สึกสบายใจมันก็เข้ามาอย่างประหลาดเหมือนกัน พอครูหรือว่าคนทั่วไปอ่ะเขาถามเราว่า เราอ่ะอยากทำงานอะไรพอเราบอกว่าเราอยากเป็นคนขับรถไฟหรืออยากเป็นนายสถานีรถไฟ มันมีคำคำหนึ่งที่เขาชอบพูดกับเราว่า ไปโบกธงเหรอไปวิ่งตามรถไฟเหรอ ความเป็นเด็กไงเราก็เลยแบบ ทำไมอ่ะ คนขับรถไฟกับนายสถานีรถไฟมันดูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมการที่เราเป็นคนขับรถไฟมัน มันไม่ได้เป็นเหมือนอาชีพบางอาชีพที่ เขานิยมเหรอมันดูไม่มีเกียรติเหรอมันดูไม่มีศักดิ์ศรีเหรอ ทำไมความฝันของเรามันดูไม่มีความหมายเลยล่ะมันกลายเป็นว่าเชื่อไหมว่าคำพูดของผู้ใหญ่ในวันนั้นอะ มันทำให้มันมีปมในใจของเราขึ้นมาคือ เราไม่กล้าบอกใครเลยว่าเราชอบรถไฟ เพราะเรากลายเป็นเด็กแปลกเรากลายเป็นคนประหลาดในสายตาคนอื่นแล้วเด็กชายแฮมก็เก็บความชอบรถไฟ เอาไว้ในส่วนลึก มีคนที่รู้ว่าชอบรถไฟแค่คนในครอบครัว กับเพื่อนฝูงที่สนิทสนิทเท่านั้นแล้ว พอเราโตขึ้นมาจากเด็กชายกลายเป็นนายเราเริ่มมี คนที่ชอบรถไฟเหมือนกัน เราเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเรามีคนที่คุยภาษาเดียวกันแล้วศีลเสมอกันแล้วเราไม่ได้เป็นคนที่ชอบรถไฟที่อ้างว้างและเปล่าเปลี่ยวอีกต่อไปมันมีคนอีกเป็นร้อยเป็นพันคนเลยที่ชอบรถไฟแล้วทุกคนมีสิ่งที่เหมือนกันคือไม่ได้บอกใครว่าชอบรถไฟเพราะมันกลายเป็นคนแปลกจากนั้นอ่ะคนแปลกหลายๆคนเข้ามาอยู่ด้วยกันกลายเป็น community คนแปลก ที่เรานั่งพูดกันเรื่องรถไฟแล้วก็เริ่มเหมือนกับว่าเราได้รับการต้อนรับกลับเข้าสู่โลกของรถไฟอีกครั้งหนึ่ง เราเลยเริ่มโฟกัสกับรถไฟมันเหมือนตอนนี้ เราได้เพื่อน ที่เขาหายไปนานแล้วในชีวิตกลับมาแล้วนะ บ้านเราใช้รถไฟ คุ้มนะมันใช้จนแบบเออดูโทรมอะอะไรประมาณนี้ส่วนหนึ่งมันก็เกิดจากจากการดูแลด้วยจากทั้งฝั่งตัวโอเปอเรเตอร์เองหรือแม้กระทั่งคนใช้เองก็เป็นมีส่วนนะที่ทำให้รถไฟโทรมได้ เออแบบเราก็ไม่รู้อะว่า เป็นเพราะรถไฟมันโทรมอยู่แล้วคนก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยเกรงใจที่รักษาความสะอาดหรือเปล่าส่วนหนึ่งมันก็เกิดจากการที่เราไม่ได้มีรถไฟใหม่ๆมานานมันก็ต่อเนื่องไปถึงเรื่องการพัฒนาของรถไฟซึ่งรัฐบาลเองก็ มีส่วนสำคัญอะในการที่จะต้องจัดหารถไฟเข้ามาเพราะว่ารถไฟมันคือสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของประชาชนที่เขาควรจะได้รับแต่ว่าถ้ารถไฟมัน ไม่ได้ดีมากพอที่จะทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเขา feel free ที่จะใช้มันพอประชาชนไม่ใช้ การลงทุนมันก็ยากเหมือนกัน
ทุกวันนี้รถไฟตั๋วถูกสุดกี่บาท
อ่ะให้เดาเท่าไหร่ รถไฟฟรีไม่มีแล้ว อ่า สองบาท สองบาทถูกต้อง เชื่อไหมว่าราคาสองบาทอะตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะ ไม่เคยขึ้นราคาเลย เราเรียกว่ารถไฟบริการเชิงสังคม มันจะเป็นพวกแบบ รถพัดลม จอดทุกสถานี นั่งหลังตรงเหมือนฝึกมารยาทไปตลอดทาง แต่พอเวลาบริการรถไฟเชิงพาณิชย์อะมันจะเป็นพวกรถแอร์ที่เราต้อง add on ค่าความสบายเพิ่มเข้ามา เช่น เตียงนอนตู้แอร์อาหารอะไรแบบนั้น ซึ่งอันนั้นอะรัฐอะเขาจะไม่ได้ subsidy ให้ แต่ว่า คำถามของเราคือ แล้วทำไมคนที่จะสามารถเข้าถึงรถไฟในราคาถูก เขามีสิทธิ์ได้นั่งแค่รถไฟพัดลมล่ะ เราลองนึกภาพนะ ลมโกรก ฝุ่นละอองต่างๆใดๆ เอามือจับหน้า เอามือไปจับอาหาร สุขอนามัยมันไม่ได้แล้วอะ เออ เราว่าโลกทุกวันนี้ยิ่งร้อนมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะประเทศไทยที่มีฤดูแค่ร้อนร้อนมากร้อนบ้าๆรถพัดลมมันก็คงไม่เหมาะแล้วแหละ แต่ถ้ามันเป็นรถปรับอากาศ ปลอดภัย ห้องน้ำดี ถูกสุขอนามัย ระบบประชาสัมพันธ์ดี มันจะทำให้คนอยากนั่งรถไฟมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า สมัยเด็กๆ พ่อกับแม่จะบอกว่าคนนั่งรถไฟเยอะมาก แล้วเราอ่ะก็ทันในช่วงที่รถไฟคนเยอะมากๆถึงขนาดนั่งบนหลังคาเลยนะ แบบตอนเทศกาลต้องมานั่งแบบนับตู้เลยว่าขบวนไหนยาวสุด แล้วก็ดูว่าขบวนไหนคนนั่งบนหลังคาเยอะสุด แต่พอมันมีเรื่องการเดินทางที่มันสะดวกขึ้นมามากขึ้น เช่น รถยนต์ส่วนตัว เครื่องบิน มันเลยทำให้ความนิยมของรถไฟมันลดลง ตอนแรกเราก็รู้สึกสงสัยนะว่า ทำไมคนไทยต้องรู้สึกแบบ ว้าวเวลาไปเจอรถไฟต่างประเทศด้วย อ๋อ ก็รถไฟไทยมันให้อย่างนั้นไม่ได้นี่แต่ในขณะที่คนญี่ปุ่นเขาอาจจะไม่ได้ว้าวกับรถไฟเขาก็ได้ เพราะมันคือเรื่องปกติ แต่ไอ้เรื่องปกติของเขามันกลายเป็นเรื่องพิเศษสำหรับเรา นั่นเป็นเพราะรถไฟของเรา มันไม่ได้ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาจริงๆ คือการพัฒนารถไฟอ่ะมันไม่ได้ support จากภาครัฐได้อย่างเดียว มันจะต้องมีภาครัฐภาคเอกชน ภาคประชาชน แล้วก็ภาคสังคม ถ้าทุกอย่างทั้งองคาพยพเนี่ยมันสามัคสมัครสมานสามัคคีร้องเพลงสามัคคีชุมนุมกันได้ รถไฟเรามันไปไกลกว่านี้แน่นอน เราอยากที่จะดันเพื่อนเราคนนี้ที่มันกลายเป็นลูกชังของคนไทย ให้เขากลับกลายไปเป็นลูกรัก แต่ไม่ต้องรักมากก็ได้นะ เพราะเรารู้อยู่ว่าการเป็นลูกชังแล้วกลับไปเป็นลูกรักมากมันยากมากๆ แต่ทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่ารถไฟอ่ะเป็นสิ่งที่จำเป็น และเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกสะดวกสบายได้ในอนาคต แม้ว่าตอนนี้รถไฟอาจจะยังให้เขาได้ ไม่เท่ากับสิ่งที่เขาคาดหวัง